สวัสดีครับ เอฟ ซี อาจารย์ต้นน้ำหมักสูตรสองนะฮะ วันนี้มามาดูยางสวนช่างศิลป์นะครับ สวนที่ทรุดโทรมนะฮะต้นนี้ก็เป็นกรณีศึกษาอีกต้นหนึ่งนะฮะหยอดน้ำกรดไปแล้วนะฮะก็ยังติงๆอยู่เพราะมันอากาศมันหนาวนะครับ นี่นะฮะ ดูสิครับ สภาพอย่างเงี้ย เดี๋ยวเพิ่งกรีดตอนเสร็จไปตอนเช้านะครับวันนี้ ธรรมชาติมันไม่ควรจะมีน้ำยางได้นะครับ เนี่ยรอยกรีดอยู่ใกล้กับรอยตัวนี้เลยที่มันบาด ปีที่แล้วรูตัวนี้ใหญ่มากเลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็ อย่างที่เห็นนะครับ สภาพนี้มันจะไม่ควรจะมีน้ำยางเนี่ยมันก็กรีดบาดนะเพราะว่า กรณีที่มัน ต้องเข้าใจว่ามันบางมากนะครับ จะหาพื้นที่สวนเนี่ยกรีดได้ยากมากนะครับ เพราะมันบางบางมากครับดูดิ นิดเดียว เป็นยางหน้าตายนะครับต้นเนี้ยคือมันไม่ออกนะครับก่อนจิ้มหา แต่ละที่มันก็ไม่มีนะครับ แต่อยากให้ดูเนี่ยมันสร้างเนื้อได้ไวแล้วก็หนาด้วยนะครับเห็นไหม หนาอ้วนเลยนะครับที่จะปิดเนี่ย เนี่ย สูงกว่ามือผมอีกนะครับเนี่ย มือผมเข้าไปได้ได้ เนี่ยดูนะ เห็นไหมครับ มันสร้างได้ได้ไวแล้วก็หนานะครับ น้ำหมักสูตรสองของอาจารย์ต้นนะครับขวดหนึ่งลิตรสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่าส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับ ปีหน้าก็จะปิดนะตรงนี้รับรองเลยปิด เนี่ยเนี่ยฮะ เป็น มันไม่มีพื้นที่กรีดนะครับหายากครับแต่ละต้นเนี่ย ตะปุ่มตะป่ำแต่มัน มันก็มีน้ำยางแล้วก็เลือกเอาแล้วกันเนาะอะไรประมาณนี้นะครับ ซื้อไปใช้เลยครับสามฝาต่อน้ำยี่สิบลิตรนะฮะพ่นสามครั้งแรกอาทิตย์ละครั้งนะครับครั้งที่สี่เป็นต้นไปก็ สองสามอาทิตย์ต่อครั้งก็ได้นะครับ อันนี้คือต้น ต้นขนาดไม่ใหญ่มากนะครับต้น ต้นไม่ปกตินะฮะที่ให้ดู อันนี้คือต้น ต้นก็ไม่ปกติเหมือนเดิมแหละต้นใหญ่มากนะครับ พื้นที่ในการกรีดก็หายากนะครับ เต็มถ้วยนะถ้วย หนึ่งจุดห้า ลิตร อันนี้ก็มาลองไว้เฉย พื้นที่ก็เปลือกซ้ำเปลือกทั้งนั้นนะครับไม่มีเปลือกใหม่นะครับยางสวนนี้ยี่สิบปี ก็ได้ขนาดนี้ก็สุดยอดนะฮะถ้วย หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ ขอบคุณครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ